อ๋อครับเราก็อยู่กับเกม Minecraft ไม่ใช่ เกมนี้เด็ก grean เล่นเยอะนะครับก็ผมก็จะ grean อีกคนหนึ่งนะครับ มา ชื่ออะไรดีอะ ชื่อ จบ เอาครับไม่พูดมากครับเล่นครับเล่นแต่อ้าว อย่าเพิ่งปิดดิมึงเล่นมึงดูก่อน ไอ้สัสเอาค้างเอาเกิดเอาละครับเราก็เกิดแล้วนะครับ เกิดใน ดงหญ้า มีต้นไม้นะครับโอ้โหทะเลทรายครับโอ้โหกว้างใหญ่ไอ้สัส <laughs> มีต้นไม้ครับเต็มเลย เราก็จะเล่นกันนะครับ เราต้องตัดไม้มาเกมเหี้ยนี่ใช่ไหมครับ จะบอกว่าผม เดี๋ยวขอชักว่าวก่อน ต้องทำนี่ไหม โอ้คนเหี้ยเก่งใช่ไหม ตืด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 แม่งสิ ตัดแล้วมีพลังอะไรไหมลงละ นะก็ต้องคราฟนะครับคราฟด้วยตัดไม้นะครับเพราะว่าผมตัดที่ผมคราฟที่ตัดไม้ก็เพราะว่านะ เราจะลงมอดแล้วมันก็จะตก อ้าว ไม่ตกให้กลัว ไอ้เหี้ยมอดเจ๊งไงวะสัตว์ ดอกแด้ แค่เนี้ยโอ้ยตีหัว นะ พอละ ตืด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 เอ้ยเราจะกลับไปไงวะเนี่ย เอิม เอิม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 พองสิ ชึกเอากูจะโอ้ยเฮ้ย น้ำมันจุดโจ้แห่งทศวรรษ เดี๋ยว กูขอทำนี่ก่อน กูต้องใช้หิน ทิ้งไม้ของกาก 1 2 3เราก็จะ พ่องสิ ปั๊บปั๊บปั๊บ ครับที่ขุดเอ้าเป็นหินเย่ทิ้งไป แล้วก็เราก็จะขุดเหล็ก มหัศจรรย์เนอะจันหัว จัดโค มันต้องตกใจเสียงครับขุดโคมันจะได้เลเวล อย่างงงอย่างงง บางคนอาจจะบอกว่าขุดหาพ่อมึงเยอะแยะขนาดนี้อ่ะอ้าวกูอยากได้มันทำไม เอ้ยเอ้ย ป้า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  เราก็ต้องสร้างบ้านก่อนกลางคืนใช่ไหมเกมเขาว่าอย่างนี้ เออ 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 เออพ่อมึงสิ เอาละครับเอาละครับเอาละครับ เอาละครับเอาละครับเอาละครับเอาพ่อง เฮ้ยเฮ้ยแม่มึงสิเอ้ย เดี๋ยว ทำไม้ก่อน ปั๊บไอ้เชี่ยเอามาทำไม อ่ะ เอามาทำไม กูขึ้นไงวะ อ่ะ อึช ไม่เอาไปโดของดีกว่า ตาลาตาตาลาตา NPC อ่ะเข้ามาแล้วอ่ะตีหัวอุ้ย เมื่อกี้อะไรอุ้ยคืออะไรอ่ะ เฮ้ยคืออะไรอ่ะ เดี๋ยว เยส นี่แน่ คืออะไรอ่ะ มึงออกมาทำไมป้า เดี๋ยวกูจะมาโดของมึงนี่นะ ขอไปแล้วนะไปแล้วนะ ขอนะขอนะขอนะ อะไรอะแครอทอ่ะโอ้ ไปละไปละสร้างบ้านแถวนี้แหละเดี๋ยวมันโดแม่งทุกวัน ขอนะ ขอ ดูเหมือนมันจะกดแล้วนะครับเราต้องรีบชิงครับ เราจะสร้างบ้านกันตรงนี้แหละกูไม่เรื่องมากกูยังไงก็ได้ ถ้ามึงเรื่องมากก็เรื่องมึง กูเรื่องไม่มากมึงจะทำไม พอมึง พอมึงพอมึง แต่ตีหัวตีหัวตีหัว ตีหัวตีหัวไม้หมด เกิดเป็น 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 ไม้หนึ่งบล็อก งงงง ตึ๊ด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 บางคนจะบอกว่ากูแพร่มเหี้ยอะไรนะครับ กูอยากแพร่มอ่ะไอ้สัตว์ ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ แดกกิ๊กกูไปกิ๊กกิ๊กแล้วเนี่ยโอ้ คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆครับกูไม่อยากเล่นยาวเพราะเอ้าเรื่องกู ทำไม ติ๊งเหี้ย ตาบ ว้ามาสจอน เข้าไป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 หมด เดี๋ยวทำตัวกัน นี่ เอ้า สัตว์ ฮะ บ้านนี้น่าอยู่จังเลยอ่ะถุย เกิดใหม่10 รอบมันน่าอยู่ สัตว์ไม้หมด ชอบบ้านครึ่งเดียวมึงจะทำไมเอ้ยเมา ชอบบ้านไม้ครึ่งเดียวมึงทำไม ไอ้เหี้ย ตึ๊บนะ กูชอบแค่เนี้ยพอละ นี่คือบ้านนั้นน่าอยู่ของเราแล้ว part หน้าเราจะไปโดที่นั่นต่อจบกัน